ใช้แล้วนะ นับถือเลยอะมันดีจริงอะแล้วก็ชอบ เพราะอะไรรู้ไหมร่องแก้มที่เคยแบบร่องลึกอะมันยกขึ้นอะตื้นขึ้นอะดูดีขึ้นอะฝ้าเนี่ยที่เป็นปื้นใหญ่อย่างนี้เลยนะ มันก็จางลงนะ จางลงเยอะมากอะ
เนี่ยมันตึงขึ้นนะเนี่ย มันตึงมากเลย ตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นร่องเลยนะ เดี๋ยวนี้มันตึงเลยเป็นไปได้ยังไง เนี่ยหน้าคนอายุ60กว่านะ หน้ามันกระชับขนาดนี้ได้ยังไง
พอมีริ้วรอยเนี่ยยังคิดว่าจะไปทำโบท็อกซ์แต่มาเจอพอดีมาเจอเนี่ยค่ะนิสิตเซรั่มตัวเนี้ยค่ะ ของเขาดีจริงๆค่ะ จากที่ใช้นะฝ้าที่มี ทั้งสองข้างเนี่ยหนา ฝ้าก็จางหายไปเลยค่ะ หน้าก็กระชับตึงขึ้นนะคะ เนี่ยดูได้เลยค่ะเนี่ยดูผิวหน้า
ทาแค่นี้จริงๆ ใช้ตัวเดียวจบ สะดวกประหยัดชอบมากๆดู คุณดูนี่ผู้หญิงวัยใกล้เลข6หน้ายังตึงแบบนี้เนี่ยตรงเนี้ยเชื่อไหมว่ามันหายไปหมดเลยเขากระชับตึงเข้าไปในผิวเนี่ยหน้าก็ใสสวยเนียน สาวๆคนไหนยังไม่เคยใช้ลองเลยนะ ดีจริงๆ
ใช้กันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยทั้งขวดทั้งกล่องอะไรเยอะแยะเลยตอนนี้เท่ากับใช้ของนิสิตเซรั่มเนี่ยมาระยะหนึ่งก็ทำให้ผิวหน้าผิวพรรณเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆซึ่งกับผิวผู้ชายเนี่ยมาอีกแล้วซื้ออีกแล้วซื้อมาใช้อีกแล้วมันดีมากเลย ช่วงนี้ผิวพรรณดีขึ้น ผิวตึงขึ้นร่องน้ำหมาก ที่เป็นร่องน้ำหมากลึกๆก็จางลง ตีนกาก็จางลง รู้สึกผิวพรรณดีขึ้นช่วงนี้ มันแปลกแต่จริงนะแต่มันเป็นไปได้นะ ซึ่งมันหายในเร็ววันแล้วเนี่ยมันตึงขึ้น จากที่มันหย่อนคล้อย มันก็ดูกระชับผิวตึง เคยคิด นะเขาแนะนำว่าให้ไปฉีดโบท็อกซ์แต่แล้วหลังจากพอได้เริ่มมาใช้สิ่งนี้ไปมันตึงขึ้น ดูดีขึ้น ผิวสัมผัสดีขึ้น ก็ไม่ต้องไปฉีดดีมากในเร็ววันดีจริง นี่ตอนนี้มันก็ไม่หย่อนคล้อยแล้วนะ ถึงขนาดไม่ต้องทำโบท็อกซ์แล้ว <laughs> ไม่ต้องโบท็อกซ์แล้ว มันดีเพราะดีแหละ